สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับเจตาพารวยเนาะค่ะ มาวางแนวทางเซียนหนุ่มบวกเลขล็อกจิกเนาะค่ะ เป็นมื้ออื่นวันจันทร์เนาะค่ะพี่น้อง มาวางก่อนหนึ่งวันเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลลาว สบายดีสปปลาวนำเด้อค่ะ มื้ออื่นเลขออกสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เจตาพารวยเอามาวางก่อนกราบขอบคุณขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่พบพ้อเข้ามาเห็นเนาะเลขทุกตัวเอามาเป็นเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ชอบกระจัดค่ะ พิจารณากันไป ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ ก่อนสิเบิ่งแนวทางก็ส้มดอกไม้ไปจักหน่อยเนาะค่ะ พี่น้องทักทายกันเนาะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ตอนนี้ตอนหน้าฝนนี่เขียวไปหมดเทิงหญ้าเทิงดอกไม้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้แห้งแล้งเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ จ้านี่ก็จะเป็นแนวทางของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะเซียนหนุ่มวันที่หกเพิ่นเข้าไปตัววิ่งเนาะค่ะ ตัววิ่งรูดเนาะเข้าไปศูนย์เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มคือเก่าล่ะค่ะ ที่เอาเลขแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะตัวใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ มีแนวทางใหม่มาแล้วของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ วันที่หกสองตัวเข้ามาตัวหนึ่งเนาะวิ่งลูดศูนย์มาเบิ่งตัวใหม่แนวทางของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ วันที่เก้าเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ ลงให้ไปก่อนหนึ่งวันเนาะค่ะเนาะหนึ่งวัน มาเบิ่งแนวทางกันค่ะ วิ่งลูดจะมีเก้ากับศูนย์เนาะค่ะสองตัวหกหางเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเบิ้ลของเพิ่นก็จะเก้าเก้าค่ะสามตัวสี่หางเนาะเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์ค่ะ เลขสองตัวของเพิ่นก็จะมีตัวเน้น ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะค่ะเก้าหกศูนย์หกเก้าแปดศูนย์แปดเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง แล้วก็ตัวเบิ้ลเพิ่นจับตามอง มาได้เนาะพี่น้องเนาะอะไรก็ไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ของเซียนหนุ่มก็อย่าลืมกันเนาะค่ะ แคปหน้าจอหรือเขียนไว้เด้อผู้ใดชอบก็จัดค่ะ จัดไปของเซียนหนุ่ม อ้าวมาดู ต่อไปของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเลขล็อกกิ๊กมือวัน มือวันที่หกที่ผ่านมาเนาะค่ะของเพิ่นก็เข้าไปวิ่งรูด ศูนย์เนาะเข้าไปหนึ่งตัวล็อกกิ๊กนี่ก็ถือว่าเข้าดีอยู่เด้อค่ะ ถือว่า เลขเพิ่นดังเพิ่นปังอยู่เนาะ ของเลขล็อกกิ๊กเนาะ ชื่อช่องเพิ่นก็ล็อกกิ๊กพารวยค่ะ ขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ เลขตัวใหม่เพิ่นมาแล้วค่ะแนวทางใหม่มาแล้ว มีไผใดไผหมานไผปังบ่น้อ บ่ว่าจะเป็นของเซียนหนุ่มของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ มาดูวันที่เก้าเป็นวันพรุ่งนี้จันทร์ที่เก้าเนาะค่ะ จันทร์ที่เก้าเดือนธันวาเนาะ เก้า วิ่งรูดของเพิ่นก็จะมีเก้ากับศูนย์เนาะค่ะ สองตัวเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามค่ะเบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สามตัวสี่หางเก้าหนึ่งศูนย์เก้าสองศูนย์ เก้าสามศูนย์ค่ะเก้าเก้าศูนย์เนาะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นค่ะ เก้า เก้าสอง ของเลขล็อกกิ๊กเนาะเก้าสองเก้าสามศูนย์สองศูนย์สามค่ะ แล้วสายวิ่งสายหลุดก็อย่าลืมเนาะค่ะเก้ากับศูนย์เบิ้ล เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เนาะ กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กเด้อค่ะที่เอาเลขแนวทางมาวางทางช่องน้อยๆของเจตา กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ให้มีแรงสู่ต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้กันเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ไผเขามาผ่านผ่านมาเห็น กะพิจารณาเนาะค่ะเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้อง เสี่ยงดวงกันไปเบิ่งเที่ยวลาวกันไปเนาะ ถ้าได้ค่าค่าปลาทูกับไข่เนาะค่ะ <laughs> ปลาทูกับไข่เนาะพี่น้อง หน่อยๆก็มีแห้งเด้เนาะ ได้ไปเที่ยวลาวนี่ ได้เฮได้ห้าเนาะค่ะ สองทุ่มครึ่งของมื้ออื่นเนาะค่ะวันจันทร์ที่เก้าเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะเก้าสองเก้าสามศูนย์สองศูนย์สามอย่าลืมเนาะ บอกไปแล้วละเว้าอีกเทื่อนึงเนาะ สามตัวเก้าสองศูนย์ค่ะเพิ่นเน้นเพิ่นเจาะมาให้เนาะเลขล็อกกิ๊ก แนวทางของ เลขล็อกจิกเนาะค่ะลาวพัฒนาคือวันพรุ่งนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นของ เลขลับนางฟ้าค่ะ แนวทางของเลขลับนางฟ้าค่ะวันที่หกเพิ่นก็หลุดค่ะพี่น้อง หลุดไปเนาะ เดินในเด้อเลขลับนางฟ้ามืออื่นวันจันทร์นี่ พาหมู่ไปเที่ยวลาวม่วนๆในเด้อ แนวทางของเพิ่นวันที่หกที่ผ่านมาถือว่าหลุดไปเนาะค่ะเลขเพิ่นบ่เข้าเนาะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆถ้าเลขบ่เข้า ถ้าเลขบ่มาเนาะค่ะมาเบิ่งโตใหม่ค่ะเอาวันใหม่เราไปใหม่พรุ่งนี้วันที่เก้าเนาะ อะไรก็ไม่แน่นอน อาจจะแตกสามตัวก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องบ่มีแนวแน่นอนดอกเนาะ เฮาก็ เสี่ยงดวงกันไปแน่ของมักของชอบชอบกระจัดค่ะแคปหน้าจอหรือเขียนไว้พิจารณาซ่อมกันไปเบิ่ง ถ้าชอบก็ เบิ่งไว้เนาะค่ะแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับบรรดาเซียนๆหลายๆเนาะพี่น้องแนวทางหลายๆเนาะ ก็มีตัวเลือกมีตัวเลือก เบิ่งเบิ่งเบิ่งไป ว่าของเซียนนั่นเซียนนี่ไป แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็เบิ่งไปนำกันนี่ล่ะ พิจารณาไปด้วยกันเนาะค่ะ ถ้าเลขเพิ่นเข้าเพิ่นดังเพิ่นปังเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ เลขลับนางฟ้าเด้อค่ะที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะช่องน้อยๆดอกพี่น้อง ช่องยังน้อยๆอยู่บ่ทันมีไผอั่นรู้จักหลายดอกเนาะ แต่ว่าก็กราบขอบบุญขอบคุณคือเก่านั่นล่ะค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจโอ้ย ดีใจค่ะดีใจอยู่ ช่องน้อยๆก็ได้ ของเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่เสียสละเวลาเอาเบิ่งผ่านไปบืดหนึ่งเอาเจตาพารวยตัวนี่ติ ก็เบิ่งน้อยหนึ่งก็ดีใจค่ะ จบแน่บ่จบแน่ก็เอาที่ชอบเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านคือว่าล่ะเนาะคนเฮา นานาจิตตังคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ว่าผู้เอามาวางนี่ก็อยากให้เลขดังเลขปังล่ะค่ะ อยากให้พี่น้องเนาะ ได้มันๆโชคดีกันเนาะ อาทิตย์หนึ่งมีสามวันเนาะลาวพัฒนาพี่น้อง ออกสามมือเนาะ พิจารณากันเบิ่งกันไปใส่กันได้หลายเสี้ยนเนาะค่ะพี่น้อง เอามาเบิ่งตัววิ่งตัวรูดของเลขลับนางฟ้ากันค่ะ วิ่งรูดก็จะมีหนึ่งกับสาม สองตัวหกหางหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะ ตัวเบิ้ลของเพิ่นก็จะมี หนึ่งหนึ่งกับสามสามเด้อค่ะ สามตัวสี่หางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้า หนึ่งหนึ่งสามค่ะ พี่น้องอย่าลืม สายวิ่งสายหลุดเนาะ แล้วก็ตัวเบิ้ลของเพิ่น เบิ้ลนี่ก็มาดีอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเบิ้ลก็มีมาดีอยู่เด้อเบิ้งหลายๆเซียนเพิ่นก็ได้เบิ้งหลายๆช่องเนาะค่ะ ลักมาดีอยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่าล่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามเก้าค่ะ สามตัวก็จะมีหนึ่งสามเจ็ดโอ้เพิ่นเน้นเพิ่นเจาะตัวเดียวเด้อค่ะเลขลับนางฟ้านี่ หางเดียวค่ะหางเดียว หางเดียวหนึ่งสามเจ็ดเลขลับนางฟ้าเนาะ โอ้เพิ่นเน้นมาให้อ้าวพิจารณากันค่ะ คลิปนี้ก็ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะแล้วก็ แนวทางของล็อกกิ๊กแนวทางของเซียนหนุ่มของเลขลับนางฟ้าที่เอามาวางทางช่องเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขตลอดทั้งวัน พรุ่งนี้ก็มีเฮมีฮาเนาะค่ะเดินทางไปใส่กับปลอดภัยกันเด้อค่ะเดินไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัยเนาะ คลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ